หมออะไรเอามือมาก็หมอเดินอ้อมมาข้างหลังผมไปปักที่อื่นปักไป30 นาทีหายเลยเล่นได้แล้ววันนี้ผมก็จะไปตีต่อมี passion เป็นนิ้วล็อกมา2 เดือนแล้วเข้าเดือนที่3เนื่องจากผมมาตีกอล์ฟช่วงแรกเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเรียนตีกอล์ฟไม่เป็นก็เลยตีกอล์ฟลงพื้นแล้วไม้มันเป็นเหล็กมันก็เลยสะท้อนเข้านิ้วแล้วนิ้วที่จับหลักๆก็คือมี3นิ้วคือนิ้วก้อยนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางที่เป็นแบบนิ้วจับด้านซ้ายที่เป็นจับ grip แล้วก็นิ้วก้อยที่ล็อกกับนิ้วชี้เนี่ย พอมันล็อกนิ้วก้อย นิ้วกลางนิ้วนางมันก็เลยเกิดภาวะล็อกขึ้นมาตีครั้งแรกช่วงแรกไม่ล็อกมันเริ่มปวดก่อนแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มอักเสบขึ้นพอหลังจากนั้นหลายๆวันเข้า มันก็เริ่มปวดขึ้นปวดขึ้นแล้วก็เริ่มแบบขยับไม่ได้พอกำนี้ปุ๊บนิ้วมันขยับไม่ขึ้นบางทีต้องใช้นิ้วช่วยแบบให้มันขยับขึ้นแล้วรู้สึกว่าอาการเราแย่ลงเรื่อยๆทีนี้ก็ไม่รู้ทำไงแล้วเราก็เลยไปนวดมันก็ทำให้เราดีขึ้นนะพอนวดเสร็จพอวันรุ่งขึ้นเหมือนดีขึ้นวันต่อไปมันก็เป็นอีกอะ ไปนวดตรงที่นิ้วเราอักเสบหรือนิ้วเราล็อกอยู่มันก็เลยปวด พอปวดอักเสบมากขึ้นมันก็ทำให้เราอะลืมความปวดหรือนิ้วเราก็อาจจะบวมขึ้นหรือยืดขึ้นเพราะว่ายืดเส้นเรามันก็เลยขยับได้มากขึ้นแล้วพออีกไม่กี่วันมันก็เป็นอีกอะไม่รู้ทำไงก็เลยมาหาคุณหมอซันให้ช่วยปักไป30 นาทีหายเลยทุกนิ้วเลยปักไป5 เข็มดีเลยครับแล้วปกติผมก็เชื่อว่ามันต้องปักนิ้วไง คือเป็นตรงไหนก็ต้องปักตรงนั้นถูกไหมไปปักที่อื่นตลกมากเลยคือครั้งแรกผมว่าพอผมมาพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าตัวสบายผมก็เลยยื่นมือให้อันนี้คุณหมอครับหมออะไรเอามือมาคุณหมอเดินอ้อมมาข้างหลังผมปัจจัยเหมือนกันสุดยอดมากๆเลยครับ
เนี่ย
หายแล้วหมอมันหายแล้วดีใจครับแต่ผมจะไปกายบริหารเพิ่ม เล่นได้แล้ววันนี้ผมก็จะไปตีต่อมันหายแล้วก็ต้องตีต่อเลยครับมี passion ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วการปวดถ้าเราเป็นภาวะนิ้วล็อกนานๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดการเกร็งหรือล็อกแบบมันหนักจริงๆเนี่ยมันจะขยับนิ้วไม่ขึ้นเพราะนั้นการรักษามันก็จะยากบางครั้งเราไปหาตามหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ใช้มีดผ่าตัดให้ซึ่งผมคิดว่าการใช้มีดลงไปที่อวัยวะต่างๆในร่างกายมันไม่คุ้มเพราะบางทีไปโดนเส้นโดนอะไรแล้วนิ้วอาจจะไม่ได้ล็อกนิ้วอาจจะขยับไม่ได้เลยก็ได้ผมว่ามันเสี่ยงไปผมก็เลยเลือกการรักษาที่มันไม่ต้องผ่าตัดกลับไปเล่นกอล์ฟต่อขอบคุณมากครับคุณหมอครับ